โอ้ข้าวจะเต็มอุ้มนะครับข้าวจะเต็มกล่องรถละ โอ้เกี่ยวเกี่ยวไม่กี่นี่นะครับ ครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับแทรกเตอร์โดม Channel ครับ ต่อกัน อี พี สองครับกับศักดิ์พัฒนา เอส เอส สองศูนย์ศูนย์ครับ นี่เป็นนาผมเลยนะครับเนี่ย ผลผลิตก็ถือว่าได้ดีอยู่นะครับปีนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อกี้นี้เพิ่งเอาขึ้นจากหลุมได้ครับโอ้ นึกว่าจะขึ้นไม่ได้ครับก็คือผมมาผมกลับมาก่อนนะครับก็ก็ขึ้นวิธีเดียวกับกับที่ผมถ่ายให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ นี่นะครับ ผลผลิตถือว่าดีอยู่นะครับ ต่อกัน อี พี สองนะครับ มันไม่น่าจมนะเป็นแบบนี้เนี่ยนี่ครับ มันมีน้ำด้วย นะครับผมก็ไม่รู้มันแปลกนะตรงไหนมีน้ำนี่ไม่จมตรงที่มันจมไม่มีน้ำนะครับคุณผู้ชม แปลกไหมครับ สำหรับใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ นะครับตรงไหนข้าวล้มก็จะมีคนที่มากับรถเกี่ยวเกี่ยวไว้นะครับก็คือใช้เคียวเนี่ยเกี่ยวไว้นะครับ แต่ว่าถ้ามันล้มไม่มากก็ รถเกี่ยวก็เกี่ยวได้เลยนะครับ และการเกี่ยวนะครับถ้าสมมุติว่าเราเกี่ยว ต่ำๆใช่ไหมครับเกี่ยวต่ำก็คือข้าวสูงประมาณสามเซนเอ้ยขอไปครับสามสิบเซนอย่างเงี้ยเราเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ ความสูงนะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าเซนอย่างเงี้ย คือจากดินดินถึงต้นในห้าเซนนะครับสมมติว่าสามสิบเซนแล้วก็จะได้ฟางเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเรายกสูงๆนะครับเก็บเก็บเกี่ยวแต่เม็ดมันเนี่ยฟางก็จะไม่ค่อยมีแต่ว่าสำหรับข้าวก็ได้เท่าเดิมนะครับ โอ้วิ่งเร็วอยู่นะ สองแง่สามแง่เลย นี่ครับ อ่าสงสัยข้าวจะไอ้นี่ครับ โอ้มันแปลงใหญ่ๆครับคนขับก็ ไม่ได้โยกบ่อยนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับ รถไถผมก็ชอบนะครับนาแปลงใหญ่ๆเนี่ยแต่ว่าถ้าใหญ่เกินไปก็ขับเพลินครับหลับครับ <laughs> คลิปนี้ก็ยาวๆหน่อยนะครับ อดทนดูมาหน่อยนะครับ อ๋อหนวดหนวดกุ้งมันจะสาวสาวให้ข้าวเข้ามาเข้าไอ้ ตะแกรงอ่ะตะแกรงตัดมันนะครับผมก็ไม่รู้ระบบของมันนะไม่รู้จักระบบ โอ้ใหญ่ๆนะครับดูใกล้ๆยิ่งใหญ่ ไม่น่ามีหนูนะครับ โอ้ โอ้ข้าวจะเต็มอุ้มแล้วครับข้าวจะเต็มกล่องรถแล้ว โอ้เกี่ยวเกี่ยวไม่กี่นี่นะครับ เดินไปเดินมาไม่กี่ครั้งจะเต็มอุ้มแล้ว พอดีรถแก่ก็มาถึงพอดีนะครับ รถขนข้าวก็มาถึงพอดีเลย จะสั่นหน่อยนะครับนิดนึง ใกล้จะเต็มแล้วครับ ไปกลับมาอีกรอบนึงน่าจะเต็มอยู่นะ ก็วิ่งเร็วมากเลยครับ ไปนะครับ โอ้เย็นเลยนะ จะไปตีข้าวนะครับ ปล่อยข้าวครับ อ่านี่ครับปล่อยข้าว โอ้ข้าวนะครับเกี่ยวยังไม่หมดแปลงเลยนะครับข้าวเต็มอุ้มซะก่อนนะครับ นี่ครับ ผลผลิตก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าได้เยอะกว่าปกติอยู่นะครับ ปกติมันมันก็ไม่น่าได้เยอะขนาดนี้นะ อุ้มมันก็ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย คือถังถังบรรจุมันใหญ่ใหญ่กว่าคูโบต้าเจ็ดสิบอยู่มั้ง น่าจะใหญ่กว่าอยู่นะครับ เขาเรียกกันเป็นเกวียนเกวียนอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ากี่เกวียนกี่เกวียนยังไง โอเคนะครับเต็มหมดแล้วนะครับ เออเปิดไฟก็สว่างดีอยู่นะครับ อุ้ยไฟเนี่ย เท่มากนะครับ เนี่ยค่ำก่อนนะครับพรุ่งนี้ เราจะมาทำให้เสร็จนะครับ วันนี้ไม่น่าเสร็จนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันกับผมคลิปหน้านะครับกับแทรกเตอร์โดมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ